ทุกคน โอเค อันนี้ Roblox Bully Story Dangerous Part สามนะคะทุกคนไปดูกัน อ่าต่อจาก อี พี สองกับสาม โอเค เออหนึ่งกับสองดีกว่า เออ นั่นแหละนะคะทุกคน โอเค อ่ะ Where is my bike?
Cause I ain't gonna stop when I'm moving.
อืมเพลงนี้โคตรเท่อะ When we take the top and then moving.
And baby girl, I like what you're doing.
Be ready อ้าว อย่าบอกนะว่าจะบูลลี่อีกแล้วอ่ะทุกคน โดน โดนไปขนาดนี้แล้วยังไม่จำอีกเหรอทุกคนดูดิ มันจะบูลลี่อีกแล้วแน่เลยทุกคน ทุกคนคิดว่ามันจะบูลลี่หรือว่าไม่นะคะ อุ้ย ไม่นะ Can I have the bike? Of course. อ๋อ กลับมาเป็นคนดีแล้วเพราะว่าโดน <laughs> โดนยำไปตอนที่โรงเรียน เออ Go ahead. No.
Every word coming, I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is
It's mine. เฮ้ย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  อย่างนี้มันไม่ได้นี่หว่าทุกคน แบบ เออ เออ ทุกคนว่าไหมทำไมไอคนตัวฟ้าทำไมมันเก่งจังวะ เออว่าทำไมคนตัวฟ้ามันแม่งเก่งกว่าใครอะดู
That you know is fucking dangerous.
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเห็นขาอะไรโอ้ทุกคน มาเป็นแก๊งเลย ทุกคนดูดิ ข้างหลังอะมาเป็นแก๊งเลยทุกคน เอิมถ้าเป็นเรานะ เราวิ่งหนีไปก่อนแล้วว่าเออไม่ไม่สนใจอะไรแล้วอะเลยทุกคน
I'ma take it now, no, you're never gonna break me.
I'ma stay loud and don't take me.
I'ma speak out, take
They come. อุ้ยมีการบอกด้วยเพื่อนกันปะเนี่ยอุ้ยน่าจะไม่ใช่ ป้อมโดนไปอีกลายหนึ่ง <laughs> ทุกคน
Doubt of the fight I'll be facing. Never had a
ถ้าแบบเราเห็นมาเป็นแก๊งอย่างเงี้ยเราจะวิ่งหนีไปก่อนเลยนะทุกคน ทุกคนจะวิ่งหนีหรือว่าไม่วิ่งหนีนะคะ ก็บอกมาด้วยนะคะ
Your ass in the
ปุ้มอูฟี่ไปเลย
I'll put your ass underneath ground.
เดท
You six feet deep.
หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอ้ยทุกคน ไอคนนี้
Out of my
ขับรถมาเลย โอ้โห ระวัง ระวัง Behind you. No no อู้ทุกคนไม่นะ
I'm the type of dude who will not
เฮ้ยลุกขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ ไม่นะทุกคน โอ้ ไม่นะทำไม ทำไมมันแบบ ทำไมมันไม่วิ่งหนีวะทุกคน ว่าปะถ้ามันวิ่งหนีอะมันก็จะแบบจะดีแล้วอะทุกคน แต่อันนี้มันไม่วิ่งหนีไง เออ ขอบอกเลย
Dangerous.
ถ้าทุกคน please leave ถ้า take the bike is your friend no เออไม่ทำเลยโอ้ไม่นะทุกคนทำไมทำไมมันไม่ต่อสู้เลยวะเห็นเห็นคนคนตัวฟ้าเป็นอย่างนั้นแล้ววะดูดิว้ายไปต่อกันโอ้ตาแดงด้วยโอ้โหมีอะไรวะอืมทุกคนไปฟึบเอาหันอีกด้านเออขอดูอะไรอ๋อดูบูลลี่ไม่นะทุกคนโดนเหมือนเดิมเลยอะดู
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say.
ไม่นะทุกค
I was crazy,
น ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะทุกคนดูดี
my name.
โถเอ้ยไม่น่าเลย
Always moving closer,
ไอ้ผู้หญิงคนนี้เลยอะเพราะไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะ
Fear of growing older, chip all on my shoulder.
ผู้หญิงมันคิดได้ไงว่าแบบว่าต่อสู้ด้านหลังอะทุกคนว่าปะจริงๆไม่มีใครรู้เลยนะการต่อสู้ด้านหลังอย่างเงี้ยเออทุกคนขอบอกเลยเนี่ยโห Excuse me you again โอ้ไม่นะไม่นะ Do you want a beating No I will say something say it อะไรอะไรจะพูดอะไร No bully โอ้อู้ทุกคนเป็นไปได้ไงอ๋ออย่าบอกนะว่าทุกคนจะไปฟึบอู้มีการหันกลับมาด้วยโอ้โหเขาคิดได้ไงวะเนี่ยทุกคนโหน่าร้องไห้เลยบูลลี่เว้ยคนเสื้อฟ้าจะลุกขึ้นไหมจะลุกขึ้นไหมหรือว่าไม่โอ้อู้อะไรอูฟี่อือหือ
I'm sick of always living
อ่ะอ้าวทำทำไมไม่ต่อสู้เลยอะทำไมไม่ต่อสู้คุณผู้หญิงคนนั้นเลยอะเขาเป็นคนไม่ดีนะเฮ้ยโอ้ยไม่นะคนชุดแดงขาวเขาล้มไปแล้วทุกคนไม่บูลลี่บอกว่าอะไรเอเจลันโอ้อะไรทุกคนทุกคนทำไมมันแหลกปุ้มอะไรอะอุ้ยมีย้อนหลังด้วย Are you okay อุ้ยเพื่อนกันปะเนี่ยเพื่อนกันปะเนี่ยทุกคน ปุ้มอีกลายหนึ่งแล้ว อีกลายหนึ่งอู้ ต่อไปเออทุกคนเหมือนเห็นขาอะไรอย่างหนึ่งอะดู ทุกคน บูมปัตตาบ้าบูมแผ่ว นี่นี่นี่ทุกคน ลุก อู้ ไม่นะทุกคน เพื่อนของชุดยูลัส ซียู ซียู พูดซ้ำด้วย คนเสื้อฟ้าเพื่อนของคนเสื้อฟ้านี่ทุกคน stay there ใครมันจะไปยอมง่ายๆล่ะโอเค bro พูดคำเดิมเลยอย่างนี้นะ you want I am really sad <laughs> please forgive me ไม่ใช่คำเดิมนี่หว่า I am really sad มันไม่ใช่นี่หว่า forgive yes let forgive ตาแดงแม่ง โอ้ good run ไปต่อกันเลยนะคะ บูลลี่แม่งหมดไปแล้ว มาแล้ว เออทุกคน ถามคนนี้ใครอ่ะ Who are those? They look really tired. I think they really good person. Maybe bye. หมายถึงพวกนี้หรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่นะ อืม
Gave you all the bricks that I own and know.
อะไร ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น Who are those?
I'm letting go.
ใครอะ
I'm breaking these walls down, breaking these walls down.
ไหน อะไรใคร คืออะไร
If you want adventure, then fly to home.
ใครอะ
But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know?
Witherson อะไร นี่คือใคร
Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.
พวกนี้คือใคร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกคนด้วยนะทุกคน อะไร What what is this? เฮ้ย บูลลี่นี่หว่าทุกคน พวกนี้คือบูลลี่ทุกคน อะไรอะ Ugly bully <laughs> ขำจะไม่หยุด What do you say? อือหือ เอาแล้วอะไร No problem ทำไม I take the bike go away โอ้ แล้วจะไปเป็นคนดีกับเขาทำไมอ่ะ ก็รู้ๆอยู่แล้วว่าเขาเป็นบูลลี่อ่ะ แล้วจะไปดีกับเขาทำไม It's your turn.
โอ้ ขนาดคนนี้ยังสู้ไม่ได้อะขอบอกเออ ไม่เห็นดีเลย
It's a nightmare, I call it
เราจะทำอะไร
Oh well,
วุ้ม
time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell
เอาแล้วเอาแล้วบูลลี่กับคนดีจะทำไงนะคะทุกคน ขอเรียกว่าเสื้อชมพูเสื้อขาวเสื้อส้มแล้วกันนะคะทุกคนอะไรเขาจะมาช่วยนี่หว่า No you don't come I will fighting it
that you would stick around. I guess
โอเคนะคะมาทุกคน บูลลี่จะแบบทำเหมือนแบบเก่งนะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว <laughs> โคตรนูบเลยนะคะทุกคน อ่าอย่างงี้อย่างงี้อะไรอะไรปุ้มปุ้ม ปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้ม บูลลี่มันรู้ทันได้ไงวะว่ามีคนเสื้อส้มมา ทำไมหน้ามันเล็กจังวะ ผู้ใหญ่ขึ้นได้ไง <laughs> ทุกคนว่าไหมใหญ่ขึ้นได้ไงเล็กลงได้ไงเฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร โอ้ยไม่นะทุกคนไม่โอ้ ทุกคนคนเชื่อชมพูคนเสื้อชมพูเกือบแล้ว โอ้ไม่นะทุกคน ก็คือเขาเยอะเกินไปอ่ะ เขาก็เลยแพ้ทุกคนไม่ ไม่นะทุกคนอักลีเบลเลย ไม่สนโอ้ เฮ้ยคนเสื้อผ้ากับคนเสื้อขาวแดงตื่นแล้วเย้ ไปติดชิด ติดชมเอ้ย ไปรับชมตอนต่อไปนะคะ